ก็วันหยุดนี้นะครับไตก็ให้พาไปเที่ยว เราก็เลยเลือกไปที่นี่ครับ U&ME Cafe ที่ กาญจนบุรี เพราะว่า ขับรถไป จากบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้ไกลมากนัก ก็ อากาศนี่แทบไม่มีเมฆเลยนะครับ แดดลงเต็มๆเลย ตอนนั้นน่าจะสัก 10 โมงได้มั้ง แต่ไตนี่สู้มากอะ แม่อยากถ่ายรูปอะไรอะ โดดลงไปลุยกับแม่หมด ไม่มีกลัวนะ
ได้แล้ว โอ้ย
ไตก็เขวี้ยงฝุ่นเข้าหน้าผมเต็มๆแล้วลูกนี้ <laughs> แสบจริงๆ คนอื่นเขาอาจจะแบบไปถ่ายรูปดูรังนกอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ไตนี่ไม่สนใจเลยไปเดินดู อะไรเรื่อยเปื่อยอะดูทางรถไฟดูกังหันลม
ชอบไหมครับ
อะไรของเขาไปนะครับ ก็ดูเพลินดี
<laughs> รู้ไหมมันแปลว่าอะไร
ถือว่า ถูกใจเขา ถูกใจทั้งแม่และลูกนะครับทริปนี้ กับ U&ME Cafe ที่กาญจนบุรี ใกล้ๆบ้าน วันหลังจะพาไตไปไหนก็ยังคิดไม่ออกครับ เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับ วันนี้บ๊ายบายไปก่อน